กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้เราจะมาทำการสรุป patch note อัปเดตครับผมนะในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับผมนะซึ่ง patch นี้อัปเดตครับผมข้อมูลยาวจนถึงเดือนธันวาเลยนะครับนะก็มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมนะเรามาสรุปกันเลยดีกว่า และเช่นเดิมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินด้วยแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมเรามาสรุปครับผมอัปเดต patch note รอบนี้กันดีกว่านะครับผมมีอะไรบ้างปะดูกันเลยครับ โดยข้อมูลครับผมนะอัปเดตมานี้ครับผมนะก็จะอัปเดตครับผมเริ่มทันทีเมื่อเปิดปรับปรุงครับผมเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับผมนะและก็จะมีเพชรชดเชยครับผมเพชรฟ้ามาให้ด้วยนะครับนะโดยละเอียดอัปเดตครับผมมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับผมก็คือกิจกรรมนะครับผมนะ จดหมายเตือนสีขาวนะครับผมนะตอนนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับนะซึ่งจดหมายออีเวนต์นี้ครับผมนะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะครับผมนะยาวจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมครับผมก็คือ สิบสี่ วันนะครับผมและก็มีตู้กาชาเข้ามาใหม่ครับผมเซตใหม่เลยก็มีโมมี่ชุด maid ครับผมบิดรีชุด maid อลิสชุด maid แล้วก็โทกิบันนี่เกิลนะครับนะก็เป็นตู้กาชาเพิ่ม rate ในรอบนี้และก็ต่อมาครับผมวันที่ ยี่สิบ นะครับผมนะก็คือความโกรธแค้นของเซตเกาะพิเศษครับผมเกาะฟ้ามาแล้วนะครับและก็วันที่ ยี่สิบหก ครับผมบอสก็อตในเอคานก็จะเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับนะเรียกว่าตีกันหน้าตาตั้งเลยนะเรียกว่าภายในสองสัปดาห์เนี่ยคือมีกิจกรรมให้เราทำแบบสะใจเลยนะครับ มาต่อกันครับผมในส่วนของข้อมูลนะครับผมตัวละครนะในส่วนของตู้กาชาครับโดยจะมีตัวละครตัวใหม่ครับผมเข้ามาในรอบนี้จะมีสองตัวก็คือตัวของน้องบิดรีชุดเบสนะครับผมและก็โมโมอินะสองตัวนี้นะก็เป็นตัวละครกระสุนมั่วนะครับนะและก็ตัวละครครับผมอัปเดตในส่วนของอลิสึชุดเบสและก็โทกิบันนี่เกิลนะครับ อ่า และแน่นอนครับผมว่าอีเวนต์ rerun นะครับผมนะจดหมายเตือนสีขาวนะครับผมนะก็จะมีการแจกในส่วนของตัวยุสึเมดนะครับผมติดมาด้วยแล้วก็ยังมีในส่วนของของรางวัลนะครับผมนะในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับผมนะที่เข้ามาในรอบนี้ด้วยนะ และก็ต่อมาครับผมเพิ่มไอเทมนะครับผมของสะสมครับผมอาริสึชุดเบสนะครับผมนะเรียกว่านี่แหละครับผมที่ทำให้น้องอาริสึชุดเบสของเราเข้ามาเป็น tier meta ของเรานะครับนะยังไงถ้าเกิดใครมีตัวละครตัวนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมไปทำของรักน้องแกด้วยนะและก็ศึกทลายพันธะความโกรธแค้นของเซตครับผมนะวันที่ ยี่สิบ นี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับและยังมีในส่วนของแคมเปญป้ายประกาศจับนะครับผมนะคูณสองนะในส่วนของแคมเปญนะครับผมนะป้ายประกาศจับสองเท่านะครับผมนะก็จะเริ่มต้นผมวันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะครับผมนะพฤศจิกายนครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับและก็ในส่วนของคำขอพิเศษสองเท่าครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ครับผมจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมนะครับผมนะงานนี้ก็เรียกว่าสบายใจแหละนะฟาร์มกันสนุกเลยครับ อ่ะมาต่อกันครับผมในส่วนของ อ่ารายละเอียดตัวละครนะครับผมนะตัวของโมอีชุด base ครับผมนะจะเข้ามาเป็นฐานะตัวละคร striker นะครับผมนะกระสุนม่วงเกาะแดงนะครับผมเกาะแดงนะโอเคแล้วก็มีจุดเด่นครับผมในเรื่องของการโจมตีต่อเนื่องที่รุนแรงมากนะครับนะ แล้วก็ต่อมาครับผมมิโดริครับผมชุด base นะครับผมนะก็มาในฐานะตัวละคร striker เช่นเดียวกันนะครับผมนะโดยจุดเด่นของตัวละครตัวนี้ก็น่าจะเป็น damage กระสุนม่วงแบบทีเดียวนะครับผมนะแบบจ่ายค่าคอทีเดียวหนักๆนะครับนะแล้วก็มี skill buff เพิ่มโจมตีนะครับผมแล้วก็มี crit rate ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะโดยส่วนตัวตัวละครครับผมนะเป็นตู้กาชาตู้ทั่วไปนะครับผมนะก็ถึงแม้จะไม่ใช่ตู้ limited ครับผมแต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจและก็น่าจับตามองมากๆทั้งคู่ครับและก็ต่อมาครับผมตัวละคร rerun นะครับผมนะก็คือตัวของอลิสึชุด base อันเนี้ยรอบนี้น้องแกมีของรักมาแล้วนะครับผมนะน่าจะโหดขึ้นเยอะเลยแล้วก็มาต่ออีกตัวนึงครับผมโทกินะครับผมนะยังคงเซ็กซี่น่าสะสมอีกเช่นเดิมครับนะ อ่ะโดยตัวละครของเรานี้ครับผมนะจะเริ่มแต่วันที่ สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับผมนะยาวจนถึงวันที่สามธันวาเลยนะครับนะก็คือสะสมกันได้มีเวลาอยู่นะอือฮึและจากนั้นครับผมพอหมดเวลาปุ๊บตู้กาชาพวกนี้ก็จะเข้าสู่ตู้กาชาตู้ทั่วไปทันทีในส่วนของกิจกรรมหมายเตือนสีขาวนะครับผมนะอีเวนต์ rerun รอบนี้ครับผมก็จะเป็นอีเวนต์ยาวสี่สัปอ่าสองสัปดาห์นะครับผมนะเริ่มแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ สามธันวานะครับผมนะและก็พวกกิจกรรมนะครับผมสามารถแลกของได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ สิบธันวาครับนะแน่นอนครับผมว่ากิจกรรมก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมนะในเรื่องในเรื่องของการทำ quest นะครับผมนะทำ quest เอ่ยนะครับผมแล้วก็ story นะครับผมแล้วก็ challenger ต่างๆนะเพียงแต่ว่าจะมีเพิ่มเติมครับผมในส่วนของตัวมินิเกมนะครับผมนะซึ่งมินิเกมครับผมนะก็จะมีในส่วนของปฏิบัติการทำความสะอาดครั้งใหญ่ของชมรมเกมนะครับผมนะก็เป็นอีเวนท์ที่ให้เราครับผมควบคุมตัวละครของเหล่าเด็กสาวทั้งหลายนะครับผมนะเอามาเล่นในรอบนี้ และก็มีเพิ่มเติมครับผมรอบนี้เราสามารถใช้ตัวของโมมินะครับผมนะชุด base กับมิโดริชุด base ได้แล้วนะครับนะก่อนนี้จะใช้ได้แค่อาริสึนะครับผมนะอ่า เท่านั้นเองไงหลักๆนะครับอาริสึกับยุสึนะครับแต่คราวนี้คือมีการเพิ่มเติมในส่วนของโมอิกับมิโดริติดมาแล้วนะ อ่ะก็อย่าลืมไปทำ quest ด้วยนะครับนะต่อมาครับผมศึกทลายพันธะความโกรธแค้นของเซตครับผมเกาะฟ้านะครับผมก็มาเรียบร้อยแล้วนะรอบนี้ก็มีการปรับของรางวัลแล้วด้วยก็น่าจะได้ของรางวัลง่ายขึ้นนะครับผมนะแล้วก็โดนปรับ rate ให้ง่ายขึ้นแล้วนะใครที่รอบที่เราตีไม่ผ่านนะครับผมรอบนี้น่าจะตีได้ง่ายขึ้นแล้ว อ่าโอเคนะครับผมนะต่อมาครับผมก๊อตนะครับผมนะเจอกันในอาคารครับนะรอบนี้ก็น่าจะโดดเด่นครับผมนะในส่วนของตัววากาโบนะครับผมเอามาใช้งานในการยิงเช่นเดิมนะ อ่ะโอเคครับนะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ครับนะรอบนี้มีเฟอร์นิเจอร์เพิ่มขึ้นมานะครับผมนะก็คือตัวของโมโมอีครับผมแล้วก็บิโดรินะครับผมนะบน ที่บนเตียงนอนนะครับผมสองคนเลยนะ อืมน่ารักขึ้นเยอะเลยครับผมในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ชมรมเกมนะที่เหลือก็จะเป็นแคมเปญป้ายประกาศจับนะครับผมนะแล้วก็เข้าคลาสสองเท่านะครับและอย่าลืมนะครับผมนะอีเวนต์คำขอพิเศษครับผมนะสองเท่าตรงส่วนนี้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดฟาร์มที่สำคัญมากๆเลยในรอบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของอีเวนต์แคมเปญนะครับผมอัปเดต patch ในส่วนนี้มีอะไรที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้างก็น่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผนนะครับผมในเรื่องของการใช้งานอ่าในส่วนของ เอ พี ครับเพราะว่ารอบนี้ อี พี เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอ่าทั้งหมดนะครับผมนะสองสัปดาห์เลยนะก็คือมันจะมีช่วงของกิจกรรมนะครับผมนะในส่วนของจดหมายเตือนสีขาวที่จะกินเวลาครับผมสองสัปดาห์เลยอันนี้ก็คือฟาร์มกันยาวๆได้นะครับผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะในส่วนของคำเตือนนี้แต่แน่นอนครับผมว่าสัปดาห์แรกเนี่ยมันจะมีในส่วนของอ่า เกี่ยวกับป้ายประกาศจับนะครับผมอันนี้เราก็ไม่เสีย action point อยู่แล้วในการเล่นแต่สัปดาห์ที่สองนะครับผมนะก็คือ สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ครับนะอันเนี้ยมันจะเป็นในส่วนของคำขอพิเศษ สอง เท่านะครับผมนะใครที่ต้องการนะครับจะฟาร์มใบรายงานนะครับผมนะก็สามารถฟาร์มได้เลยครับผมที่คำขอพิเศษ แต่ถ้าเกิดใครต้องการฟาร์มเงินนะครับผมแนะนำมาฟาร์มที่ปฏิบัติการทำความสะอาดครั้งใหญ่นะครับผมหรือมาเล่นอีเวนต์ในส่วนของจดหมายเตือนสีขาวจะคุ้มค่ามากกว่าครับนะตรงส่วนนี้นะ อ่ะก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของแนวทางการเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับผมรวมถึงอัปเดต patch ครับในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับผมมีรายละเอียดประมาณนี้นะก็ขอทุกท่านเล่นเกมอย่างสนุกสนานครับผมและหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ